ลูกจับกล้องถ่ายพอในรถสาวน้อย กำลังสิเข้าปั๊มครับแล่นมานำกันสามคัน จับกล้องให้พ่อเนี่ย สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ ป๋าโก้มาแล้วมาแล้วครับ ครับตอนนี้บ่ายโมงครับบ่ายโมงน้อยๆครับ รถบัสเขามาถึงโดมแล้วครับ โดมที่บ้านแพงครับ เพราะว่าเพิ่น ให้ รถบัสทุกคัน และก็รถ หกล้อบางส่วนเข้ามาโดมครับ พัก ที่โดมครับพรุ่งนี้ยังสิเดินทางไปศรีสะเกษครับ พักเครื่องเดินทางมาเกือบสามร้อยโลครับพี่น้องสองร้อยเกือบสามร้อยโลครับสองร้อยแปดสิบเก้าสิบโลครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ปลอดภัยทุกเส้นทางครับครับสำหรับทีมรถบัสครับ รถอาจารย์ดนตรีก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ครับยังบ่ดับเครื่องอยู่ครับ รถ ในลำไยยังบ่เข้ามาครับ เป็นย่าน เป็นย่านรถติดขบวนเสด็จมื้อเช้านี่ครับมันก็เลยพากันลัดออกไปจั่งใดแล้ว ผม เช็คตำรวจทางหลวงแล้วเขาว่ายังไม่ปิดว่าซั่น ยังไม่ปิดหรอกว่าซั่น เช็คเวลาแล้วก็ห่วยจวดอย่างเดียวครับออกจากบ้านงานมื้อเช้านี่ก็ได้ มาแล่นเส้นเก่าแล้วเนาะเส้นเก่าไปมาสองสี่เลน เชียงรายเลยครับ มาฮอดประเทศ สมเด็จเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาอยู่ครับเพิ่นลงเครื่อง แปดโมงครึ่งเก้าโมงครับ ผมมาฮอดเมืองเลยก็ เก้าโมงกว่าๆครับก็ยังยังบ่ทันฮอด จอดเติมน้ำมันจอดปอตอทปั๊มหนึ่งครับ มาเรื่อยๆครับ เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบห้าครับมาเรื่อยๆครับ ถึงแล้วครับสามคันครับ เหลือรถในลำไยคันเดียวครับ อีกบ่โดนก็น่าจะเข้ามาแล้วครับบ่ว่าน่าลื่นกันถึงสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ไล่เลี่ยกันเข้ามาครับ ยี่สิบกว่านาทีครับ สิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ไล่ๆกันเข้ามา พอจอดบ่พร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยพร้อมกันปานใดแล้วออกก็บ่ค่อยพร้อมกันครับแล้วแต่ลูกแล้วแต่ แดนเซอร์เพิ่นสิ ขึ้นสิลงครับ เอาไปกะเกณฑ์หลายไปเร่งเพิ่นหลายก็ ก็บ่ได้ครับ เอาอ่ามันสตาม สไตล์สไตล์แบบ ฟรีสไตล์ <laughs> พักแรมอยู่บ้านแพงหนึ่งคืนครับพรุ่งนี้เช้าจึงจะ ยังบ่รู้ว่ากำหนดสิออกไปแต่ก็บ่น่าเกิน บ่เกิน สามสี่โมงหรอกครับขนาดก็สิน่าจะสิได้ไปกัน สามสี่โมง มีเวลาได้เช็ครถเช็คลาแหน่แลงๆ แดดลมลมตกปะ อ่า เดี๋ยว สิได้เบิ่งผู้ใดมีมอเตอร์ไซค์ ยืมเติมน้ำมันให้เพิ่นออกไปหาซื้อแนวกินครับ เช้าๆผม ได้ลูกชิ้นสามไม้กับกาแฟแก้วหนึ่งครับ ส่ง <laughs> ส่งกระเพาะสิถามหาแล้วซื้อยาธาตุไว้จักลืมไปไสพี่น้องเอ้ย หายาธาตุกินอยู่เดี๋ยวนี้ ผมกระเพาะเป็นโรคประจำตัวครับเป็นเป็นหายๆครับ ขับรถครับนี่ขับรถมาหลายปีแล้วก่อนเนาะมันกินอาหารบ่เป็นเวลาบางเทื่อก็ กระเพาะมัน กินอยู่เรื่อยๆมันสิ บางเทื่อกลางคืนบ่ได้กิน กินอาหารบ่เป็นเวลา พออาทิตย์เราเอารถ ส่งเล้งเรามาใส่ของอะครับ ได้นอนบ้านแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ ไกลจากนี้จักกิโลบ้าน
แปดสิบห้ากิโล
แปดสิบห้ากิโล
แม่น
บ้านหยังครับ
บ้านหนองขาม
อยู่สารคามนี่บ่
อยู่ย่างตลาด
โอ้ย่างตลาดครับ
กาฬสินธุ์
โอ้ครับไม่ถือถือว่าไม่ไกลครับ
บอกเลย
แปดสิบกิโลแล่นก็ชั่วโมงนิดๆครับ
ชั่วโมง
ครับผม
ชั่วโมงสิบนาทีเนี่ย
ครับ เอาเสื้อผ้าไปซักจัดแจงนี่นั่นครับ
โอ้โห ของมือสักเลย
แต่มาเยี่ยมครอบครัวในรอบในรอบจักเดือนล่ะ
ในรอบหลายมือ
หลายมื้ออยู่แม่นบ่
หลายเดือนเนี่ย
หลายเดือน <laughs>
รอบเดือนกว่า
แต่ว่าช่วงออกวงที่แรกเราก็ไปๆมาๆอยู่ในโดมอยู่เนาะ
แม่แม่ที่นี่
ช่วงนี้ก็ประมาณประมาณสองเดือนเนาะ
ประมาณ
เข้ามาก็ต่างหูต่างตาแหน่จักหน่อยครับในในในโดมครับใน อาณาจักรของหนุ่มโจ ครับ อันนี้ก็ขึ้นโครงสร้างเป็นสองชั้นครับ บ้านพักครับ น่าจะเป็นหอพักแดนเซอร์มั้งครับ ที่เฮ็ดแล้วส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้นะบ้านพักของอาจารย์นักดนตรีครับ อันนี้บ้านเป็นหลังนี่บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ไผครับมีสองหลัง นี่เป็นเป็นบ้านเลยเดะครับสองหลังเลย ครับ ก็สิระดับ วี ไอ พี แหน่จักหน่อยล่ะครับเบิ่งแล้ว ครับส่วนห้องซ้อมเพิ่นครับ อยู่ข้างบ้านเลยครับห้องซ้อม ซ้อมแดนเซอร์เนาะครับเนาะ ข้างเทิงเป็นเป็นดาดฟ้าครับ ข้างเทิงเป็นดาดฟ้า ครับข้างล่างเป็นน่าจะเป็นห้องซ้อมเต้นซ้อมหยังล่ะครับ ในของแดนเซอร์เป็นห้องกระจกประมาณนั้นครับ พวกหมอลำ พวกหมอลำพวกนักร้องเนี่ยอาจจะเป็นห้องกระจกครับ แดนเซอร์ก็ เบิ่งแล้ว เข้าได้บ่น่าได้หลาย ครับ อาจสิ แยกซ้อมแยกซ้อมกันนะครับพี่น้อง อาจเป็นชุดเนาะ เป็นหยังสามเมื่อยแรงบ่สาม โอ้ยสร้างล่ม
ออกแต่เมืองเลยจะมาฮอดนี่ทันได้นอนอยู่
เฮ็ดหยังอ่ะ
แสบท้อง
เฮ็ดหยังอ่ะ
ท้องบิดนั่ง
บ่
แต่เมืองเลย
ไปกินหยังล่ะลูก
จักทันได้กินหยังอยู่ กินแต่ตอน
เก็บบิดก็ไคโดนบ่ปวดถ่ายนำ
ยิ้มมันเจ็บบิดซื่อๆ
เจ็บบิดนี่ แสดงว่า ต้องหายาฆ่าเชื้อกิน
เขาจะไปเอาน้ำมันกับเขา
อืม
นั่นออกมาแต่ โอ้ขี่รถมาผู้ใดว่างั้น
รถแห่จอดอยู่สองคันพี่น้อง
เรียบร้อย
รถแห่เห็นศิลปินไปขึ้นวงใหญ่อยู่ รถแห่คือได้จอดช่วงนี้ช่วงหน้างาน พู้นแหล้วเนาะบุญเดือน สามพู้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ รถแห่ สงกรานต์ไปจั่งซั้น ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้มาฮอดมาถึงแล้วครับผมโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝากกดติดตามป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับโฆษณาไม่ข้ามเนาะพี่น้องเนาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ